โรงพยาบาลจุลาภรราชวิทยาลัยจุลาภรโดยศูนย์ศัลยกรรมจัดกิจกรรมวันเนื้องอกในสมองโลกปี2568ภายใต้แนวคิด Smart Brain Surgery ผ่าตัดสมองแม่นยำด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อบริการสุขภาพด้านกลุ่มโรคสมองระบบประสาทและบริการทางการแพทย์นวัตกรรมการผ่าตัดเนื้องอกในสมองโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุลาภรณ์กล่าวเปิดงานพร้อมด้วยทีมศัลยแพทย์และอายุรแพทย์เฉพาะทางโรคสมองระบบประสาทและวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลจุลาภรณ์ร่วมเสวนาให้ความรู้ในงานงานนี้มีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการสอนการออกกำลังกายบริหารสมองให้สดใสแข็งแรงชม มิตรศการนวัตกรรมจำลองห้องผ่าตัดบริการให้คำปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางด้านสมองและระบบประสาทพร้อมร่วมรับฟังเสวนาสำหรับผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลจุลาภร์เป้าหมายเลยนะครับก็คือเราอยากจะให้ประชาชนได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับโรคเนื้องอกสมองนะครับแล้วก็อยากจะนําเสนอว่าโรงพยาบาลจุลาภร์ของเรานะฮะมีเทคโนโลยีที่เพียบพร้อม สำหรับในการรักษาคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคเนื้องอกสมองครับตับก็นวัตกรรมที่เรานํามาให้นะครับจริงๆมันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยนะสำหรับการผ่าตัดสมองนะฮะแต่ว่าห้องผ่าตัดที่เราเพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยเป็นห้องผ่าตัดไฮบริดนะครับซึ่งก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์ความละเอียดสูงแบบ2ระนาบพร้อมกับกล้องกาลังขยายสูงนะครับใช้สําหรับการผ่าตัด ทางระบบประสาทโดยเฉพาะนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับซึ่งโรงพยาบาลของเราก็ได้มานะครับเป็นตัวเดียวในประเทศไทยเลยครับที่เป็นรุ่นใหม่นี้นะครับก็มันจะมีความชัดของภาพที่มากขึ้นนะครับลักษณะของการเวลาเราสามารถขยายภาพเนี่ยมันก็จะชัดตลอดทางนะครับแล้วก็การทางานของเครื่องต่างมันก็จะดีขึ้น,นเนื่องจากเทคโนโลยีอะไรต่างๆแล้วนะครับจริงๆเรามีความพร้อมของทั้ง,ง,งด้านบุคลากร นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมไรต่างๆที่เพื่อตอบโจทย์สําหรับการให้บริการที่ครบวงจรนะครับสำหรับการรักษาแน่นอนว่าพอพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับเนาะก็เราก็คงมองถึงผลลัพธ์นะครับในกรณีที่เราลักษณะห้องผ่าตัดของไฮบริดเนี่ยเป็นถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้ความรวดเร็วสําหรับในการรักษานะครับแล้วก็ความแม่นยําความคมชัดของภาพนะครับของกล้องมองต่างๆที่มองเห็นเป็นลักษณะของ4มิติเนี่ย ก็จะให้ความแม่นยำในการรักษาลดโอกาสเกิดภาวะความผิดพลาดของการรักษานะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับก,การรักษาที่ดีที่สุดนะครับนอกจากโรคเนื้องอกสมองแล้วนะครับเราก็ยังจะให้ผู้ป่วยแล้วก็ผู้ผู้เข้าสัมมนานะครับผู้สามารถที่จะ เห็นถึงการรักษาของโรงพยาบาลนะครับที่มีการทํางานกันอย่างเป็นทีมนะครับประกอบไปด้วยทั้งอายุรแพทย์ระบบประสาทสัญญาแพทย์ระบบประสาทนะครับวิสัญญีแพทย์ระบบประสาทหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆพยาบาลต่างซึ่งเราทํางานเป็นทีมนะครับเพื่อสามารถที่จะ ให้การรักษาต่อผู้ป่วยได้อย่างดีที่สุดนะครับไม่ไม่ใช่สามารถเฉพาะแต่แพทย์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งการทํางนานเป็นทีมเนี่ยมันจะทําให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับโรคเนื้งองอกสมองนะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับชนิดนะครับต้องต้องเรียนให้ทราบว่ามันขึ้นอยู่กับชนิดแต่ในภาพรวมเนี่ยประมาณสัก5คนในแสนคนในประชากรแสนคนนะครับแต่ว่าแล้วแต่บางชนิดเช่นถ้าเป็นในกลุ่มของอ มะเร็งกระจายมาจากบริเวณส่วนอื่นของร่างกายอันนี้ก็จะพบได้บ่อยอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งบริเวณอื่นเช่นมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมอะไรอย่างนี้นะครับกระจายมาที่สมองเนี่ยมีโอกาสประมาณสัก8-10%ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งกลุ่มนี้ก็จะมะีตัวมะเร็งกระจายมาที่สมองได้นะครับซึ่งก็พบได้พอสมควรครับจริงแล้วในส่วนของการป้องกันเพื่อลด การเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้องอกอะไรต่างๆก็คงจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เน้นย้าก็คือเรื่องของการสังเกตความผิดปกตินะครับเช่นอาการปวดหัวที่เป็นบ่อยๆหรือมีการอ่อนแรงที่ดูผิดปกติแม้ไปจนถึงกระทั่งเรื่องของการได้ยินที่ลดลงเพียงข้างใดข้างหนึ่งตัวนี้ก็ทําให้เรา,าตระหนักนะครับแล้วก็วินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วนะครับการรักษาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่น่ากลัวเหมือนในอดีตแล้วนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้าง ทันสมัยนะครับและผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากก็ต้องบอกว่าถ้าแค่รู้สึกสงสัยหรือว่าเริ่มรู้สึกเกิดความกังวลเนี่ยจริงๆมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะทําให้ได้รับการวินิจฉัยได้เร็วนะครับแล้วก็รักษาได้เร็วน้ออย่างน้อยๆถ้าสังเกตแล้วว่าผิดปกติถึงมาตรวจแล้วไม่มีอะไรก็จะได้สบายใจครับว่าสิ่งที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะอธิบายคําตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าไม่ใช่เนื้องอกกระตากจริงๆของโรงพยาบาลเราเนี mm ่ยฮะก็ มีช่องทางในการติดต่อหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Line l i n i Official ต่างๆนะครับหรือว่าสามารถที่จะโทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าทำนัดเข้ามานะครับก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่คอยประสานงานดูแลให้นะครับก็อยากจะฝากถึงผู้ชมผู้ฟังนะฮะก็คือทางโรงพยาบาลจุฬาพร์ของเรานะครับก็มีความมุ่งหวังมีความมุ่งหมายนะครับที่จะส่งต่อการรักษา ที่ดีที่สุดนะครับให้กับผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยทางระบบประสาททุกท่านนะครับเรามีทีมที่มีความพร้อมนะครับสำหรับในการดูแลผู้ป่วยในทุกๆด้านทุกสาขานะครับโรงพยาบาลของเรานะครับตามพัะกิพนธิธานนะครับของทุกท่านนะครับก็พยายามจะให้บริการสําหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่ต้องการเข้ามาปรึกษาหรือในกรณีที่ต้องการถึงท่านที่ต้องการรักษานะครับเราก็จะให้การรักษาเนี่ยอย่างดีที่สุดอย่างเท่าเทียมกันในทุกๆท่าน